เพื่อนๆอยากได้กางเกงขายาวเป็นขาบานทรงตรงไหมคะ วันนี้มาแบ่งปันค่ะ เมื่อขีดเส้นบนกับเส้นข้างได้แล้วนะคะ เรามาหาเส้นสะโพกนะคะ โดยการใช้รอบเป้าหารด้วยสามนะคะ แล้วขีดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นสะโพกนะคะ รอบเป้าที่เราวัดมานะคะ หารด้วยสามค่ะ ต่อไปจากเส้นเป้า เอ่อ เส้นสะโพกนะคะ วัดลงมาสองนิ้วค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นเป้าลึกนะคะ อันนี้นะคะ เส้นเป้าลึกค่ะ จากนั้นหากรอบสะโพกนะคะ สะโพกหารสี่นะคะ แล้วเราก็ยื่นเป้าจากเส้นเป้าลึกนะคะ ออกไปหนึ่งนิ้วกระเบียดค่ะ โค้งเป้าค่ะ จะใช้ไม้โค้งเป้านะคะ เก็บกลางหน้าเข้าครึ่งนิ้วค่ะ ตีมาหาที่จุดสะโพกนะคะ ลดเอวลงครึ่งนิ้วค่ะ